น่นอนว่าชีวิตของเราทุกคนมันก็ต้องมีช่วงจังหวะเวลาที่มันไม่โอเคเหมือนกันเนาะสำหรับพีพีเองอะเวลาเราเจอช่วงเวลาแบบนั้นแล้วเราฮีลใจตัวเองยังไงอะคะ
ใช่ครับ สำหรับพี่รู้สึกว่าถ้าสมมติเวลาที่เราไม่โอเคเราต้องกลับมาคิดทบทวนกับตัวเองก่อนว่าที่จริงสิ่งที่เราไม่โอเคเนี่ยมันคือเรื่องอะไรเรารู้สึกอะไรอยู่เรากำลังโกรธหรือเปล่าหรือเรากำลังแบบเศร้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วพอเราหาตรงนั้นได้อะเราทำอะไรกับมันได้บ้างเราแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นได้ยังไงหรือว่าสุดท้ายถ้าเราทำไม่ได้อะมันก็ it's okay นะ not to be alright อย่างเงี้ยครับ
เออเหมือนในเพลงเลย วันที่อัดเพลง เห็นมี ช็อตหนึ่งเหมือนกันที่พีพีแบบลงไปนอนแล้วก็บอกว่าเออเครียดแบบร้องไม่ได้ เออเล่าบรรยากาศตอนนั้นให้ฟังหน่อยค่ะในห้องอัดเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็ที่จริงในห้องอัดก็หลายๆเพลงแหละครับไม่ใช่แค่แบบ
พีพีเสียงหายลูก
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
เสียงหายเลยอ่ะแต่ว่าภาพยังอยู่
สวัสดีครับ
ทุกคำพูด เอ้ยทำไมอยู่ดีๆเสียงน้องก็หายไปเลยอ่ะ
ได้ไหมพี่ได้ยินไหม
อ่ะมาแล้วมาแล้วโอเค
อ่ะกลับมาแล้ว
อ่ะโทษทีเอาต่อเลยจ้ะ
โอเคครับก็
ครับ
สำหรับพี่พี่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเฉพาะแค่เพลงนี้หรอกครับมันเป็นทุกๆเพลงแหละที่พี่ไปอัดอะไรเงี้ยพี่ก็แบบมีเครียดบ้างอะไรเงี้ยด้วยรู้สึกเรารู้สึกว่าแบบ เออเรายังใหม่มากสำหรับด้านนี้อะไรเงี้ยครับก็มีเครียดบ้างครับก็อัดไปก็
อืม
เหมือนบางท่อนแหละที่ตัวเราเองเรารู้สึกว่าไม่ถูกใจตัวเอง ครับผม
ท่อนไหนที่เรารู้สึกว่าเราแบบ ต้องใช้เวลากับมันเยอะที่สุด
อืม
มีไหมมันจะมีแบบท่อนหนึ่งที่แบบติดไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
พี่ว่ามีแต่พี่จำไม่ได้ <chuckles>
<laughs> เพราะว่าพีก็ผ่านมันไปแบบ it's okay not to be alright
ใช่ครับผม